สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูแป้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ วิชาของครูเป็นวิชาชิวๆนักเรียนสามารถไปหยิบน้ำขนมนมเนยมากินได้ตามสบายเลยค่ะ แต่ว่าคุณครูมีข้อแม้หนึ่งอย่างนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนหาที่สงบเรียน เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการเรียนของนักเรียนนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแม่เหล็กกันนะคะ แม่เหล็กคืออะไร แม่เหล็กคือวัตถุที่มีคุณสมบัติในการดึงดูดโลหะบางชนิดได้ โดยเฉพาะวัตถุที่มีสารแม่เหล็กอย่างเหล็ก โคบอลต์และนิกเกิลนะคะ เป็นส่วนประกอบหลัก อันนี้นะคะก็คือแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กแท่งเหลี่ยมก็จะมีลักษณะแบบนี้ แม่เหล็กเกิกม้า หรือแม่เหล็กตัวยู อันนี้แม่เหล็กเฟอร์ไลน์นะคะ โดยปกติแล้วแม่เหล็กหนึ่งแท่งจะประกอบไปด้วยสองขั้วแม่เหล็กที่ตรงกันข้ามเสมอนั่นก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะ ซึ่งที่มาของชื่อขั้วแม่เหล็กทั้งสองนะคะ ได้มาจากทิศทางการหันของแท่งแม่เหล็ก เพราะว่าเวลาแท่งแม่เหล็กเคลื่อนที่ไปได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะลอยอยู่บนน้ำหรือแขวนอยู่ในอากาศ เมื่อถูกทำให้หยุดนิ่ง ปลายทั้งสองด้านของแท่งแม่เหล็กจะหันไปทางทิศเหนือและทิศใต้ของโลกเสมอค่ะ ดังนั้นปลายแท่งแม่เหล็กที่หันไปทางทิศเหนือของโลกจึงถูกเรียกว่าขั้วเหนือ และปลายแท่งแม่เหล็กอีกด้านที่หันไปทางทิศใต้ของโลกจึงถูกเรียกว่าขั้วใต้ คนส่วนใหญ่มักเรียกขั้วแม่เหล็กเป็นขั้วบวกและขั้วลบ ซึ่งจริงๆแล้วขั้วบวกและขั้วลบเราจะใช้เรียกกับขั้วไฟฟ้าอย่างเช่นถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่ค่ะ อันนี้คือทิศทางการหันของแท่งแม่เหล็กนะคะ เราไปดูค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ตัว N ก็คือทิศเหนือนะคะ ก็จะหันไปทางทิศเหนือ ส่วนตัว S นะคะ คือทิศใต้ก็จะหันมาทางทิศใต้ค่ะ ซึ่งวิธีการทดลองหาขั้วแม่เหล็ก แท่งแม่เหล็กทั่วไปที่ไม่มีขั้วแม่เหล็กบอกก็จะเหมือนกันนะคะ ที่อาศัยการหันของแท่งแม่เหล็ก และเข็มทิศในการบอกทิศทาง ถ้าไม่มีเข็มทิศเราสามารถหาทิศต่างๆ ด้วยการหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ในตอนเช้าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงประมาณ 9 นาฬิกา หรือหันหลังให้พระอาทิตย์ในช่วงเย็นเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ด้านหน้าของเราจะเป็นทิศตะวันออก ด้านหลังของเราจะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นทิศเหนือและด้านขวามือก็จะเป็นทิศใต้ค่ะ การหาทิศด้วยวิธีนี้ในช่วงเวลาเที่ยง พอพระอาทิตย์จะอยู่สูงเกินไปอาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้ง่ายค่ะ แม่เหล็กมีกี่ประเภทกันนะเราไปดูกันค่ะ แม่เหล็กจะแบ่งเป็น2ประเภทตามลักษณะการเกิดคือ 1 แม่เหล็กธรรมชาติค่ะ เป็นหินแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีสารประกอบออกไซด์ของเหล็กหรือแมกนีไทต์มีรูปร่างที่ไม่แน่นอน นิยมนำมาสร้างเป็นเข็มทิศ เพราะมีแรงดึงดูดแม่เหล็กน้อย แต่ไม่นิยมนำมาใช้งานในด้านอุตสาหกรรมค่ะ 2นะคะ แม่เหล็กประดิษฐ์ เป็นแม่เหล็กที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อนำไปใช้งานในด้านต่างๆ แบ่งออกเป็น2ชนิดคือ แม่เหล็กถาวรมีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กตลอดไป หรือมีอำนาจการเป็นแม่เหล็กได้นาน จะมีรูปร่างหลายแบบเช่นแบบเกือกม้า วงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นต้นค่ะ ส่วนใหญ่จะทำมาจากเหล็กกล้าที่ถูกพันรอบด้วยลวดทองแดงอาบน้ำยา แล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไป ทำให้เหล็กกล้าแปรสภาพเป็นแม่เหล็กถาวร โดยเราจะพบเห็นแม่เหล็กถาวรประกอบอยู่ในสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น แม่เหล็กติดตู้เย็น เข็มทิศ กล่องดินสอ เป็นต้นค่ะ แม่เหล็กไฟฟ้าหรือแม่เหล็กชั่วคราว มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กในช่วงระยะเวลาที่ต้องการจะทำแม่เหล็กเท่านั้น มีลักษณะการเกิดแม่เหล็กเหมือนกับแม่เหล็กถาวร จะมีส่วนต่างกันตรงที่ เหล็กที่ใช้จะเป็นเพียงเหล็กอ่อนธรรมดา ทำให้เมื่อหยุดปล่อยกระแสไฟฟ้า อำนาจแม่เหล็กก็จะหายไปทันที ตัวอย่างที่พบเห็นได้ เช่น หูฟัง แม่เหล็กยกของ รถไฟฟ้า เป็นต้นค่ะ ทำไมแม่เหล็กถึงดึงดูดและผลักกัน แม่เหล็กสามารถดึงดูดและผลักกันได้ เป็นเพราะภายในแม่เหล็กมีอะตอมเล็กๆจำนวนมาก ที่มีแรงดึงดูดของกระแสไฟฟ้า ซึ่งอะตอมเหล่านี้มีการเรียงตัวที่เป็นระเบียบและเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด ทำให้แม่เหล็กเกิดแรงแม่เหล็ก ที่เคลื่อนที่จากขั้วแม่เหล็กเหนือสู่แม่เหล็กใต้ ส่งผลให้เกิดสนามพลังหรือที่เรียกกันว่า สนามแม่เหล็กขึ้นบริเวณรอบๆแม่เหล็กค่ะ อันนี้นะคะก็คือสนามแม่เหล็กค่ะ เส้นแรงแม่เหล็กนะคะ อันนี้คือขั้วใต้ อันนี้คือขั้วเหนือค่ะ ดังนั้นนะคะ หากเรานำแม่เหล็กทั้งสองแท่งที่ขั้วต่างกันเหนือกับใต้หันเข้าหากัน สนามแม่เหล็กของทั้งสองแท่งก็จะดึงดูดกัน แต่ถ้าเรานำขั้วเหมือนกันขั้วใต้ขั้วใต้กับขั้วเหนือขั้วเหนือนะคะ หันเข้าหากัน สนามแม่เหล็กทั้งสองแท่งก็จะผลักออกจากกันค่ะ แม่เหล็กขั้วที่ต่างกันแม่เหล็กก็จะดูดกันแบบนี้นะคะ แม่เหล็กขั้วเดียวกันก็จะผลักออกจากกันแบบนี้ค่ะ แม่เหล็กดูดติดกับสิ่งของอะไรได้บ้างเราไปดูค่ะ แม่เหล็กจะดูดติดโลหะบางชนิด โดยเฉพาะสิ่งของที่มีเป็นส่วนประกอบหลักเป็นเหล็ก โคบอลต์หรือและนิกเกิลนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้เรียกว่าสารแม่เหล็ก เช่น ตะปู กรรไกร คลิปหนีบกระดาษ ไม้บรรทัดเหล็ก เป็นต้นนะคะ แต่แม่เหล็กไม่สามารถดูดติดกับสิ่งของที่เป็นทองเหลือง ทองแดง อลูมิเนียม เงิน สแตนเลส พลาสติก ไม้ได้ เพราะสิ่งของเหล่านี้ไม่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบค่ะ จบค่ะ วันนี้เราเรียนกันเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรสามารถแอดเฟซครูแป้งไปและทักมาสอบถามกันได้นะคะ งั้นวันนี้คุณครูแป้งขอจบการสอนเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ